สวัสดีค่ะ อลิส อลิสยาทอยค่ะ อลิสขอมาเป็นชาวนารักโลกหนึ่งวันนะคะ ที่นี่เลยค่ะตำบลเดิมบางจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ พี่ๆชาวนาที่นี่นะคะ ได้ชื่อว่าเป็นชาวนารักโลก เพราะการปลูกข้าวที่นี่ค่ะ เป็นการทำนาแบบลดโลกร้อน ปลอดการเผาไม่สร้างควัน และยังเป็นการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอีกด้วยค่ะ เจ๋งมากๆ ยังไงตามอลิสนะคะ มาเป็นชาวนารักโลกกันค่ะ และด้านหลังของอลิสตอนนี้นะคะ คือพี่ติ๊กและกลุ่มผู้บุกเบิกการทำนาแบบลดโลกร้อนค่ะ ยังไงขอตัวเข้าไปทักทายก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ติ๊กค่ะ
ค่ะ
กำลังทำอะไรอยู่คะ
ค่ะอันนี้ก็เราก็จะเริ่มประชุมแนวทางที่จะช่วยกันในส่วนของการทำนาแบบลดโลกร้อนค่ะ
โอ้โห พอดีเลยค่ะ งั้นวันนี้อลิสขอคำแนะนำแล้วก็อยากจะลงพื้นที่หน่อยได้ไหมคะ
ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวพาไปดูเลยค่ะ
พี่ติ๊กค่ะ ข้างหลังของเราตอนนี้เขากำลังทำอะไรกันอยู่คะ
ค่ะก็เรียกว่าเป็นปอที่1ค่ะปรับหน้าดินค่ะปรับด้วยระบบแสงเลเซอร์ค่ะก็จะทำให้พื้นที่ราบเรียบสม่ำเสมอทั่วกัน
ค่ะ อือฮึ
3-5 เซนติเมตรทั่วทั้งแปลง
พอตอนนี้ค่ะเราได้มีการใช้เลเซอร์ในการปรับหน้าดินแล้ว มันมีข้อดีอย่างไรบ้างคะ
ลดการใช้น้ำมันสูบน้ำได้ถึง 30-50% ลดระยะเวลาสูบน้ำเหลือ 1 วัน 1 คืนค่ะอันนี้ก็จะช่วยทำให้ลดเรื่องของสภาวะโลกร้อนได้ค่ะ
พี่ติ๊กค่ะตอนนี้เรามาปอที่2แล้ว
ใช่ค่ะปอที่2ก็คือเปียกสลับแห้งแกล้งข้าวหรือว่าท่อแกล้งข้าวค่ะ
ค่ะ
โดยการที่เรานำท่อค่ะ PVC ค่ะขนาด 4 นิ้วค่ะยาว 25 เซนมีการเจาะรูทั้งหมด 4 รู
ค่ะ
ห่างกัน 5 เซนติเมตรค่ะแล้วถ้าระดับน้ำลดต่ำลงถึงรูที่
ค่ะ
3 หรือว่า 15 เซนถึงค่อยเติมน้ำก็จากที่เราทำนะคะมันมีผลงานวิจัยของทางกรมการข้าวกับทาง GIZ ทำงานร่วมกันว่าการทำนาแบบเปียกสลับแห้งสามารถลดการเกิดมีเทนได้ 30%
ปุ๋ยเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญเลยนะคะในการทำนาข้าวเพราะฉะนั้นเรามาเข้าสู่ปอต่อไปเลยดีกว่าค่ะนั่นก็คือปุ๋ยวิเคราะห์นั่นเอง
ค่ะเมื่อเราได้ดินมาแล้วใช่ไหมคะการส่งตรวจเรื่องของปุ๋ยวิเคราะห์ดินนะคะก็คือสามารถส่งตรวจได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอ พัฒนาที่ดินประจำจังหวัดค่ะ
ค่ะ
แล้วของเราอะค่ะเป็นศูนย์ดินปุ๋ยชุมชนตำบลเดิมบางเราก็สามารถมีชุดตรวจวิเคราะห์ได้อันนี้เราก็สามารถตรวจเองในพื้นที่ของเราให้กับสมาชิกของกลุ่มค่ะก็ทำให้เราลดต้นทุนแล้วก็ผลผลิตเท่าเดิม
ค่ะ
ที่สำคัญนะคะดินก็ไม่เสีย
อืม
และไม่ก่อให้เกิดก๊าซไนตรัสออกไซด์เรียกว่าใส่ปุ๋ยถูกอัตราถูกเวลาถูกวิธีค่ะ
เรามาสู่ปอสุดท้ายกันแล้วค่ะพี่ติ๊กนั่นก็คือปอ
แปรสภาพตอซังและฟางข้าวค่ะนำฟางค่ะมาผสมกับทางมูลสัตว์ค่ะเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกต่างๆค่ะแล้วก็ใช้ในส่วนของจุลินทรีย์ตัวพอดอย่อยสลายค่ะแล้วก็กากน้ำตาลใน1ปีเราจะทำทั้งหมดก็คือ25ตันค่ะแล้วก็จะเป็นสูตรไม่กลับกองค่ะ
พี่ติ๊กคะอยากขอความรู้นิดนึงว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงยังเผาฟางข้าวล่ะคะ
ค่ะก็จากที่เมื่อก่อนนะคะพอเราเก็บเกี่ยวแล้วเขาก็จะมีความเชื่อว่าเผาแล้วจะทำให้วัชพืชอะค่ะตายหมดแล้วในส่วนที่เขาเข้าใจแบบนั้นนะคะเขาไม่รู้เลยว่าจริงๆอะค่ะการเผาฟางเนี่ยก็คือเผาในส่วนของอินทรีย์วัตถุเชื้อราที่เป็นประโยชน์กับนาข้าวค่ะก็จะทำให้เป็นฝุ่น PM 2.5 ค่ะ
ต้องบอกเลยนะคะว่าวันนี้อลิสรู้สึกชื่นชมพี่ติ๊กคนในชุมชนรวมถึงคนที่ศูนย์มากๆเลยนะคะที่เป็นต้นแบบของการทำนาแบบรักโลกไม่เผาให้เกิดควันและยังนำฟางข้าวนะคะมาทำประโยชน์ต่ออีกด้วยเกษตรกรนะคะอยากให้นำแนวคิดนี้ค่ะมาปรับใช้ได้เลยขั้นตอนไม่ได้ยุ่งยากนะคะแถมยังเป็นการลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตอีกด้วยนะคะและที่สำคัญที่สุดเลยค่ะพวกเราทุกคนนะคะมาช่วยกันลดสภาวะโลกร้อนรวมถึงนะคะฝุ่นพิษที่ลอยอยู่ในอากาศทุกวันนี้ให้ลดลงค่ะวันนี้ดีใจแล้วก็บอกเลยว่ามีประโยชน์มากๆจริงๆนะคะพี่ติ๊กขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ